มหัศจรรย์เส้นเล็กตอนสามัคคี เมฆก้อนโตโผล่มาบนฟ้านั่น เมื่อเห็นกันก็รู้อยู่เสมอ ประเดี๋ยวฝนคงมาแล้วนะเธอ ดุกดิกเผลอร้องหงิงวิ่งหลบมุม เสียงโครมครามคลืนคลืนตื่นตกใจ เส้นเล็กวิ่งหลบภัยมรสุม ฝ่ายเส้นหมี่ตั้งหน้ามาชุมนุม ผ้าห่มคลุมนั่งเคียงพร้อมเรียงกัน ฝนเม็ดใหญ่หล่นมาจากฟ้าแล้ว โอ้เพื่อนแก้วขยับมาอย่าห่างฉัน แต่มีมดมากมายบนพื้นนั่น เอ๊ะ พวกมันออกมาทำอะไร มดขนไข่หนีน้ำมาตามพื้น เพราะแตกตื่นทุกทีมีฝนใหญ่ ต่างช่วยกันเช่นนี้เพื่อหนีภัย ไม่เคยหนีไปไหนแค่ตัวเดียว แม้ตัวจ้อยไม่คอยให้ใครช่วย ร่วมกันด้วยหัวใจที่เด็ดเดี่ยว แรงเล็กๆร้อยพันมั่นกลมเกลียว เป็นหนึ่งเดียวทันทีมีพลัง เป็นตัวอย่างที่ดีเส้นหมี่ว่า ถึงอะไรขวางหน้าอย่าได้หวัง หากร่วมกันเรานี้มีกำลัง พร้อมหรือยังสามัคคีดีไหมเอ่ย เส้นหมี่อยากวาดเมฆฝนนอกหน้าต่าง จะวาดยังไงดีเนาะไปดูกัน วาดเส้นหยัก แล้ววาดกรอบสี่เหลี่ยมล้อมรอบเป็นหน้าต่าง ระบายสีน้ำเงินจางๆไปทั่วภาพ ระบายสีน้ำเงินเข้มที่เมฆบางก้อน ขีดลงเป็นสายฝนด้วยสีน้ำเงิน ขีดเส้นประในทิศทางเดียวกันด้วยปากกาสีดำเป็นสายฝน เท่านี้ก็เสร็จแล้ว